ไปแล้วนะครับ หนุ่มสาวเมื่อมีงานทำมีเงินเดือนนะครับก็มักจะรวบรวมเงินสักก้อนนะครับเพื่อที่จะ ดาวน์รถยนต์ไว้ใช้นะครับจากนั้นก็ผ่อนกับไฟแนนซ์ไป หกสิบงวดบ้างเจ็ดสิบสองงวดบ้างนะครับ ดอกเบี้ยไฟแนนซ์ก็สูงอยู่แต่ก็เป็นที่ยอมรับนะครับว่าชดเชยกับการที่ สามารถทยอยจ่ายได้ทีละไม่เกินกำลังนะครับผ่อนครบก็จบเป็นเจ้าของรถอย่างสมบูรณ์นะฮะ แต่บางคนก็ ผ่อนได้ครับเพียงแต่ว่าระหว่างผ่อน รถบังเอิญถูกขโมยนะครับหายไปแล้ว ทีนี้จะเอาไงดีล่ะครับ ไม่มีรถนะฮะไม่มีใช้นะครับแล้วต้อง ผ่อนกุญแจรถอีกนานเท่าไหร่นะครับ แล้วถ้าไม่ผ่อนต่อ จะโดนอะไรบ้างครับ วันนี้ก็มีคำตอบนะครับ การผ่อนรถกับไฟแนนซ์เนี่ยนะครับก็ภาษากฎหมายก็เรียกกันว่าเช่าซื้อนะครับ เช่าซื้อก็คือการเช่ารถยนต์นะฮะโดยตกลงเสียค่าเช่ากันเป็นงวดๆนะครับ อาจจะมีกำหนดงวดที่แน่นอนคือหกสิบงวดนะฮะห้าปีหรือว่าเจ็ดสิบสองงวดก็แล้วแต่ เงื่อนไขก็มีว่าเมื่อจ่ายครบทุกงวดคือเช่าซื้อทุกงวดนะครับรถนี่ก็จะ ตกเป็นของผู้เช่าทันทีนะครับก็เรียกกันว่าเช่าซื้อ เมื่อเราผ่อนตามปกตินะครับก็ไม่ได้ค้าง เมื่อรถยนต์หายนะครับแน่นอนก็ต้องไปแจ้งความนะครับเป็นหลักฐานว่ารถยนต์ของเราเนี่ยอาจจะ ถูกขโมยที่แต่นะครับจากนั้นก็ นำหลักฐานนี้ไปแจ้งกับไฟแนนซ์นะครับว่ารถยนต์หายนะฮะ เมื่อทรัพย์ที่เช่าหายนะครับแล้วเราไม่ค้างค่าเช่า สัญญาเช่าก็เป็นอันยกเลิกนะครับ เมื่อไม่ได้เช่าแล้ว ก็เป็นอันว่าจบจากกันเราก็ไม่ต้องไปสนใจนะฮะว่าจะต้องผ่อนต่อเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าไฟแนนซ์เขาก็มีวิธีป้องกันนะครับคือ ในสัญญาเขาก็จะเขียนดักหน้าว่าที่ทำสัญญาเราอาจจะ ไม่ได้อ่านหรือเราอาจจะเชื่อใจหรือเราอาจจะคิดว่าไม่มีอะไรมั้ง ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้อ่านนะครับ แม้จะอ่านก็บางทีก็ทำความเข้าใจยากเพราะมันเป็นภาษากฎหมายนะครับ แต่มีข้อความสำคัญนะฮะที่เขียนไว้ว่า หากทรัพย์ที่เช่าซื้อสูญหายผู้เช่าซื้อต้องผ่อนจนครบสัญญานะ หรือชดใช้ค่ารถยนต์ให้แก่เจ้าของนะครับ อันนี้เป็น ข้อตกลงที่เขียนเอาเปรียบเรานะครับซึ่งในทางกฎหมายแล้วเนี่ยนะฮะ ศาลถือว่าบังคับไม่ได้นะครับมันเป็นแค่ค่าปรับนะฮะ ซึ่งค่าปรับนี้ศาลจะให้เท่าไหร่ก็ได้ครับนะครับก็แล้วแต่ศาลเราก็สู้กันว่า เราเห็นว่าค่าปรับควรจะเป็นเท่าไหร่มักจะบอกว่าถ้าได้รถมา เขาก็จะเอาไปเช่าได้ราคาเท่านู้นเท่านี้นั้น อันนี้กฎหมายบอกว่า เมื่อสัญญาเช่ายกเลิกแล้วก็เป็นอันว่าไม่ต้องไป รับผิดชอบในส่วนนี้ครับคือ ผู้ผ่อนรถก็ไม่ต้อง จ่ายค่าเสียโอกาสนะครับดังนั้นก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าผ่อนไปแล้วไม่เคยค้างสักงวดอยู่รถหายก็ไปแจ้งความแล้วก็ เอาสัตว์เอา หลักฐานการแจ้งความไป แจ้งไฟแนนซ์ว่าขอยกยกเลิกสัญญาครับ ถ้าไม่มีค้างงวดก็เป็นอันจบกันครับ อยากฟ้องก็ฟ้องนะฮะเราก็สู้ได้ครับและคิดว่าถ้าเราสู้จริง ไฟแนนซ์เขาก็ไม่ใช่นายเขาก็เรียกเท่าที่เขาเรียกได้เท่านั้นแหละครับแต่ถ้าเราไม่สู้ หรือว่าไปตกลงยินยอมหรือไม่ไปศาลแน่นอนครับศาลก็ต้องสั่งจ่ายตามที่ไฟแนนซ์เขาเรียกร้องครับ